แจ้งเตือนพายุหมาอ๊อน ฉบับที่ สี่ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า จากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ซึ่งตอนนี้ในกลางคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมบ้านผมไฟดับนะครับผม พายุค่อนข้างรุนแรงมากด้วยเช่นเดียวกัน ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ตอนนี้ฝนตกหนักเลยไฟฟ้าดับด้วยที่ผมทำคลิปอยู่ในตอนดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า ครับ ผมอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับ รวมถึงมีการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผมหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พยากรณ์อากาศประจำวันด้วยค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงค่ำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า ครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุหมาอ๊อน ฉบับที่ สี่ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า พายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าหมาอ๊อน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สามร้อยสิบ กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของมาเก๊า หรือที่ละติจูด สิบเก้าจุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดศูนย์ องศาตะวันออกครับ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า ครับ และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยจึงทำให้นะครับขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับผม ส่วนการนะครับแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬนะครับ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ภาคใต้ก็มีจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับผม ก็นำมาระวังกันด้วยนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดอื่นๆไม่ใช่ว่าจะไม่ตกนะ เพราะอยู่ลำพูนไม่มีการแจ้งเตือนแต่ว่าฝนตกหนักเลยทีเดียวท่านผู้ชม มีลมกระโชกแรงด้วยในบางตอนต้นของช่วงพายุนะครับฝนตกเนาะ ส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกห้า นะครับ มีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับผมขออภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครราชสีมาเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นและมหาสารคามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับทะเลอันดามันภูเก็ตขึ้นมา หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับกระบี่ลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่แอป Windy กันนะครับว่าตอนนี้พายุจะเป็นยังไงกันบ้างหน้าตาเนาะตอนนี้นะครับผมอ่ามาอยู่มาดูส่วนของพายุกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้พายุนะครับอยู่ทางทะเลจีนใต้นะครับผมค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับผมนี่ก็จะขึ้นที่อ่าที่แถวเกาะฮ่องกงตรงนี้นะครับและนี่คือเกาะไหหลำนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้คือประเทศไทยเรดาร์ฝนณตอนนี้นะครับผมเราดูเรดาร์ฝนกัน ที่ผมอยู่ตอนนี้ภาคเหนือเนาะจังหวัดลำพูนปรากฏว่าฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมอันนี้ที่เป็นจุดสีน้ำเงินนี่คือตัวผมอยู่นะที่ตรงกลางกลางคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ยตกเยอะมากซึ่งก็ตกเยอะจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนของเรดาร์พยากรณ์เรดาร์ภาคพื้นดินนะครับผมอ่าประมาณนี้พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมส่วนพยากรณ์อากาศฝนฟ้าคะนองนะครับผมก็หากว่าเรามาดูว่าตอนนี้มันตรงกับที่เรดาร์หรือไม่ก็มีความส่วนที่ตรงกันอยู่ก็คือที่ผมอยู่จะเป็นส่วนของสีฟ้าฟ้าสีเขียวเหลืองตรงนี้นะครับแล้วก็ทางภาคกลางนะครับภาค ภาคอีสานตอนล่างนะครับแถวอุบลราชธานีด้วยทางพนมเปญนะครับ กัมพูชานะแล้วก็ทางใกล้ๆกับกรุงเวียงจันทร์ด้วยนะครับทางตอนทางกลางๆของสปป.ลาวนะครับผม ทางภาคใต้ภาคกลางก็มีตกเยอะนะครับผมทางส่วนของอยุธยาเนาะนครสวรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมตอนนี้ไฟฟ้าบ้านผมดับด้วยเนาะเพราะว่าฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็น่าจะมีการแจ้งเตือนของสัญญาณ ยู พี เอส ของเครื่องสำรองไฟนะครับผมโอเคก็ถ้าหากพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ส่วนวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับ อ่ะดูการพยากรณ์เนาะอ่ะ วันพฤหัสวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเช้านะครับพายุก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ทะเลจีนใต้นะครับผมก็คือเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนตอนใต้นะครับผมแล้วก็บ้านเราก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับผมยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันศุกร์ด้วยเนาะ แต่ว่าวันเสาร์ก็จะเริ่มอ่าเบาบางลงบ้างนะครับผม เสาร์อาทิตย์ก็เบาบางลงบ้างนะครับผมตามที่มีการพยากรณ์อากาศออกมาณตอนนี้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็รายงานอากาศกันประมาณนี้นะครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับช่วงนี้ถ้าหากมีฝนฟ้าคะนองแบบนี้อย่าออกไปนอกบ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงบรรยายจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมใครที่มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับหรือว่าคำถามอื่นๆที่ท่านต้องการสอบถามนะครับท่านสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เพื่อที่จะนำมาตอบกันแล้วก็ถ้าหาก ถ้าหากเป็นคำถามที่ซ้ำๆกันผมก็จะนำมา พูดคุยกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเรามาระวังกันด้วยช่วงนี้นะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็ภาพบรรยากาศของสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงบ้านผมตอนนี้ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า นะครับผมระมัดระวังกันด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยววันเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากๆครับผมณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมที่จังหวัดลำพูนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับผม โอเคอยู่ในอยู่แต่ในบ้านนะเพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชม น่ากลัวมากๆนะฮะ